มานี่ มาหานี่ พอแค่เดียว อึ๊บ อึ๊บ เอาดีละก่อน บ่าวต้าลงไปเอาโต๊ะเนาะพี่น้องเนาะ ลงไปเอาโต๊ะชุดนี่แหละ แล้วก็พอดีว่าทางปู่กับย่าน้องตุ๊ก ลาวก็สั่งความอยู่เนาะ นำบ่าวต้าเนาะว่า บ่าวต้าเอ้ยเนาะ หรือว่าบอกทีมงานยูทูบเบิดสู่คู่สู่คนหั้นแหละ ถ้าว่าในกรณีที่ลงไปหาลาวหรือว่าถ่ายลาวนะแม่น
ไก่ฮะ <laughs> อีไก่นวด
เน่ เน่ เน่
ไก่นวด เห็นมันยังติดอยู่นี่ก็บ่อยากก็หาย
ให้มันนี่ดมแล้วเด้อ ให้มันนี่ดมแล้วเด้อ
ไปเอานี่ จีโดนแล้วนะ ก็เอาไปลักใส่เกิบให้พ่อมานี่ไป ซุบใส่ตอนหลิ้นนะ <laughs> เฮ้เฮ้ ข้างในอีกได้ ไล่กันนะ ไล่ไปนี่กันนะ ไล่ ไล่ ไล่
โถเนาะ ท่วงหยัง หือ ยืดคอเท่าๆ อยู่ <laughs> มีแต่อยากลาบอย่างเดียวเนาะ เอา
สบายดี
สบายดีเนาะ
มาฮอดแล้วมาจอบเบิ่งปลา ปล่อยน้ำไว้แต่มื้อเช้านี่ ว่ามื้ออื่นสิเอาไปลงตลาดนัด
ปลาอันไว้หน่อยเดียว ดีแต่มันบ่นอก
มันสิไปนอกหยัง อยู่กับซ้ำเขาเจ้าให้หน่อย มีแต่จุนี่นะ เอา
มึงแน่นะ เก็ดจนนี่
เก็ดยังมันหลักออกแล้วเป็ดกับไก่ตีมัน
นี่ได้ โอ้
เนี่ย เขาปล่อยน้ำมื้อเช้า
ที่ก็ลักเวลาดีจัก
มาออกจากนี่ ข้อยก็เห็นเป็ดเห็นไก่มาหุบมันของเก่า กับตัวสุดก่อนเขาค้างว่าสิเอาไป บ่เอาไปแล้วมันตีกันบาด เต็มอยู่ในท่อนี่นะ ข่อยบอก ข่อยไปมันขึ้นเพื่อพยายามมันนั่นออกน้ำ อันใต้น้ำ ข่อยก็ลงมา
โอ้ ต้องได้ปล่อยน้ำใส่ได้นี่
ปล่อยให้ยังก็เอาไว้ตอนแลง มื้อเช้าเพิ่นสิลุกมาทันแท้นี่
นั่นแหละ นะว่าเดี๋ยวสิพาล้างมันแล้วก็ขึ้นได้บ่ได้อันนี้ เดี๋ยวมันขาด นี่มันน้ำน้อย
ไปอยู่คุ ตอน อันขาวตัวนะ
ตอนปล่อยมันยามมันอยู่ว่าแม่นลักไปหลายแล้ว
โอ้ สิไปไปบ่เบิ่งเนาะ
เพราะว่ามันมักไปดอก เบิ่ง เบิ่ง ต้องเผาน้ำใส่ได้นี่
มันสิเผายังไง มือมันก็ยังบ่ได้ตุย
บ่ตุย
ขายแล้วก็สั่ง
ตุยน้ำมันดำ โอ้เนาะ
เบิ่ง เจ้าก็พามามันออกไปไว้อยู่คุ
ไปเอามา ไปเอาแนวมาใส่ ไปเอาคุมา เดี๋ยวสิจับให้
นี่แหละเนี่ย ก็ต้องเลยตักเอา
ไปเอาคุมาเนาะ เดี๋ยวสิใส่น้ำใส่ในเพิ่นเลยก่อนพี่น้องเนาะ <laughs> เฮ็ดแล้ว เฮ็ดแล้วเนาะ แม่น้องมินนี่เฮ็ดแล้วพี่น้องเอ้ย ลักปล่อยน้ำปลาบ่ตะ โอ้ <laughs> ถือว่ามันก็ใหญ่ไวเติบอยู่พี่น้องเนาะ บ่าวต้าก็คือเว้าแหละ ก็บ่ได้ค่อยแบบทุ่มอาหารหลายเด้พี่น้องเนาะ บ่าวต้าก็ปล่อยธรรมชาติมันนี่แหละ ก็เกลืออยู่พี่น้องเนาะ แต่ว่าแบบบ่ได้ซาดว่าซื้อหัวอาหารมาเป็นกระสอบทุ่มมันอีหลีซี้นะ เพราะว่าในใจกะเอาไว้กินนำแน่พี่น้องเนาะ เอา จั่งใดทางบ่าวต้าเองก็ขอกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสู่คู่สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ บ่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวให้แม่น้องมินนี่เพิ่นเอาเค้กมาใส่ก่อนเนาะ
ไปใส่อันกระปุ้ยตัดไว้ มื้ออื่นว่าจะใส่คุ มันจึงบ่หอม เอาใส่คุนี่ไว้ก่อน หั่นกระปุ้ยตัดอยู่นอกหั่น
แต่ว่าก้อนดินบล็อกนี่ยังว่าขังไว้เป็นล็อก เอาน้ำ
มันสิอยู่นะ เอาของไปขังไว้หั่นแล้ว เคลียร์เด้อ ไปหาเคลียร์ซาลาเปาเขาก็ยังมัน
วาง วาง เนาะ
หาเคลียร์เครื่องให้มัน
ตักก่อนพี่น้องเอ้ย
เขาว่าไม่สิเกลือให้มันแล้วนี่ เอาไว้ไว้ สายจ้ะ
มา ผู้ใดอยากได้เนาะ ทีแรกบ่าวต้าก็ว่าสิขายปิ้งนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าปิ้งก็คือว่าอะไร เวลามันสั้นได้พี่น้อง ตลาดนัดนะ เพื่อสิปิ้งปลาสุกคนวายก่อนแหละ
มากิน มากิน
เอาแต่ชุมใหญ่ คือว่าอะไร เอา บางคนก็ อู้ ปิ้งน้ำสุกว่าตัวใหญ่ นี่ให้เบิ่งพี่น้องเนาะ ถาดนำตลาดนะ โล 60 โล 50 พี่น้องเนาะ แล้วแต่ไซส์ บ่อนแต่ละเจ้าพี่น้องเอ้ย บ่คือกัน แต่ว่าถ้านำฮ้านเขตนอกนั่น โล 80 5,000 พี่น้องเนาะ
เอาน้ำปลาไป
บ่ บ่าวต้าซื้อขึ้นให้สาวต้าปีที่แล้ว น้ำกกตะกบ
มันดองแล้วค่อยหาเจ้านะมาใส่
โอ้ บาทเนาะ ตัวบาทบ่ไปดอกพี่น้อง
นี่ไว้ดูนี่ตัวบาทนะ
บ่ นี่ตัวบาท ບໍ່ໄດ້ ທ້ອງມັນກໍບໍ່ປຸ້ງເດ້ ບ່າວຕ້າບໍ່ໄດ້ເກືອມັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ໄດ້ເກືອເພິ່ນ. ຕົວນີ້ມັນດອກນ້ອຍ ດຽວປ່ອຍຄືນ.
ເອົາ ຄືບໍ່ເອົາຂຶ້ນເບິດ ຍັງຊິຄ້ອງອີກບໍ່ເນາະ.
ໂອ້ຍ ຄ້ອງແມ່ນ ມີວິທີການຂອງຂ້ອຍເນາະ. ແລ້ວເຮົາປ່ອຍນ້ຳມັນໄວ້ໜ້ອຍ ດີແຕ່ມັນບໍ່ຮ້ອນ ມັນຮ້ອນນີ້ນອກມືເດ້ພີ່ນ້ອງ. ເປັດແຫບມັນກໍມີວ່າ. ຜູ້ໃດຢາກໃຫ້ລູກເມືອກິນ ນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ຮ່າຮ່າ ນ້ຳກະປຸ້ນ ຫຼືວ່າຜັດເຜັດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອັນນີ້ຜັດກໍພໍກິນຢູ່. ເຈີກັນມັນຄົກໃຫຍ່ມື້ອື່ນພີ່ນ້ອງເນາະ. ໄປຕັກປາກ່ອນເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ວ່າດຽວຫົວອາຫານເພິ່ນແບບຄຸ້ມແດ່ກໍຊິໃຫຍ່ໄວ. ກໍບໍ່ໄດ້ສ້າງນີ້ເພິ່ນ. ຈົ່ງໄວ້ກິນເນາະ ເນາະ. ປະມານ 4-5 ໂຕໂລນະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ตัวน้อยเนาะ ตัวน้อยนะ ได้เลือกเนาะ เป็ดเห็นมันหนังลอกเบิด ปลาดุกกับกบ โอ้ เลี้ยงใหญ่ไวอยู่พี่น้องเนาะ แต่ว่าซื้อหัวอาหาร โอ้ เป็นสอบเป็นหยังเกลือเพิ่นนี่ บ่ต้าเอาแฮงสิใหญ่มาเมือบขึ้น บ่ต้าเลี้ยง บ่ได้แบบว่าหัวอาหารจังพอลึกดอก เดี๋ยวไปติดโลเบิ่งพี่น้องเนาะ สิได้ประมาณจักโล เดี๋ยวบ่ต้าใช้เข่งก่อนเด้อ อึ๊บ เดี๋ยวพี่น้องเนาะ นี่ อุ้ย อึ๊บ สຽງມາແຕ່ໃສພີ່น้องเนาะ โอ้ มีรถขายเครื่องเพิ่น กี่ว่าเสียงเพลงมาแต่สิใด ได้แต่ประมาณ 2 โล สิประมาณ 2 โลนี่แหละพี่น้องเนาะ เข่งนี่ก็มีแล้วหม่อง 5 กำ เบิ่ง เดี๋ยวบ่าวต้าสิลองติดแต่เข่งลองเบิ่งเนาะ เอา บ่าวต้าสิลองติดเข่ง ปึ๊บ ฮะ พี่น้องเนาะ ใช้ย่อลงแล้วบ่ มา โต๊ะตั้งเฮาพี่น้องเนาะ มาแล้ว กะขนมาแต่เฮือนแม่ย่าน้องตุ๊กเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย อ่ะ จับก่อน
ตัวนี้น้ำมันเลยนี่ ย่อได้เฉพาะผู้เดียวอะ มา
ตั้งอันนี้ไป นี่ครับ มือจับ
<laughs> เงียนเปิดก็ต้องพาเอาดอก ปรับก่อน ย้อนแสงนะ
มาหานี่พอเดียว อึ๊บ อึ๊บ เอาทีละก้อน
ສຽງລູກສາວເຈົ້າ ສຽງລູກສາວເຈົ້າຢູ່ເທິງນະ ໄຫ້ນະຄະ.
ໄດ້ຍິນສຽງບໍ່ເນາະ? ໄດ້ຍິນສຽງແມ່ຢູ່.
ດີ ອັນນີ້ເຢັນ.
ໂອ້ ບໍ່ ເອົາໄປໃຫ້ເນາະ. ໂອ້ ໄປເອົາໄດ້ແມ່ດຳໆ.
ປະລຸງເພິ່ນໄວ້ນີ້ແຫຼະ. ຄ່ຳແລ້ວ ນີ້ຍັງເຄື່ອງໃນລົດເດ້ ບໍ່ໄດ້ເບິດ. ນີ້ຊິເປັນພວກຜັກກັບເຫັດເນາະພີ່ນ້ອງ. ຕົວນີ້ຊິເປັນເຄື່ອງຍຳກັບເຄື່ອງປຸງ.
ຮຽບຮ້ອຍໄປ.
ກຳໄລຢູ່ນີ້ໝົດ ບໍ່ແມ່ນອັນ ແມ່ນເນາະ ທັງທຶນທັງກຳໄລແມ່ນແຫຼະ. ຖ້າໄລ່ແຕ່ກຳໄລໂຕເຄື່ອງ ມັນກໍໄດ້ຢູ່ ແຕ່ບັດນີ້ມາໄລ່ລວມມິດທັງເຄື່ອງປຸງ ກໍເລີຍກຳໄລໜ້ອຍບັດນີ້.
ບໍ່ ລອບນີ້ເຮົາໄດ້ຊື້ແມ່ນບໍ່?
ເຄື່ອງປຸງຫຼາຍຢ່າງ.
ຂາຍແຕ່ລະລອບກໍບໍ່ໄດ້ຫຼາຍດອກພີ່ນ້ອງ ເທື່ອແສນສອງແສນນີ້ແຫຼະ.
ກຳໄລສູງສຸດແມ່ນ 300,000 ປາຍເທົ່ານັ້ນແຫຼະ.
ແຕ່ວ່າໄປພໍມີແນວເຮັດພີ່ນ້ອງເນາະ. ແລ້ວພໍມີແນວເຮັດ ເອົາ ໄປບາດນີ້ ບາດທີ່ຂ້ອຍຊິໄປຄຸຍເຄຍເລື່ອງປາມັນແລ້ວກ່ອນເນາະ.
ເຄຍເລື່ອງປາແລ້ວຈຶ່ງມາຫັ່ນອັນນີ້.
ອ່ະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຍກຍ້າຍບາດນີ້ ທຳໜ້າທີ່ໃຜມັນ. ຫຍັງບາດນີ້ ໄປໃສມານະຮະ?
ໄປສະບາຍດີປ້າລຸງໄວໆ.
ສຽງໃຜຮະ? ທຸຊາດູ ທຸຊາດູ. ສະບາຍດີກັນໄວ້ ພີ່ມາ ພີ່ມາໄວ້.
ເອົາເສື້ອກະຕົກໜ່ວຍໄປ.
ພີ່ມາໄວ້ ໄວ້ ໄວ້ ມາຫາພໍ່ພີ່. ມາ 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 ຈຸມເຮົາລົງມາ. ນີ້ ນີ້ ຈຸມເຮົາລົງມາເບິ່ງຈິມมี่ໄວ້.
ປ່ຽນຕາມຫົວເຂົ່າ.
ຈິມมี่ເນາະ.
ເກີບງາມຄື
ໂອ້
ຂີ້ໄກ່ແທ້ຊັ້ນນະ.
ອາບນ້ຳເດ້. ໃຊ່ ໃຊ່.
ບໍ່ຢາກເກີບເປື້ອນ.
ມາ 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 ມາ.
ລອງ ລອງ ມັນຈຶ່ງບໍ່ເຫັນ ລອງ.
ອຶບ ໂອ້ ບໍ່ລືມຢູ່.
ບໍ່ຢາກຖືເກີບ.
ເອີຍ ໃຊ່ບັດນີ້ <laughs> ເອົາ ສະບາຍດີກ່ອນນະ. ນະ ໃຫ້ແມ່ເຊັດອອກໃຫ້ເດີ. ເຊັດ ເຊັດ ໄປ ໄປໃຫ້ແມ່ອອກໃຫ້ໄປ ໄປ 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 ໄປ.
ໂອ້ຍ ຄັນເປື້ອນໜ້ອຍໜຶ່ງກໍມັນຊິຢາກ. ໃຊ່ໆ ຂ້າງໃດ ຂ້າງນີ້ ເອີ.
ຊົມໜ້າເດ້.
ໄປຢຽບມາແຕ່ເສື້ອຂີ້ໄກ່ຮະ. ໂອ້ ຂີ້ໄກ່ນວດ.
ເນ່ ເນ່ ເນ່.
ຂີ້ໄກ່ນວດ. ເຫັນມັນຍັງຕິດຢູ່ນີ້ກໍບໍ່ຢາກ ກໍຫາຍ.
ເອີ ໃຫ້ມັນນີ້ດົມໂລດເດີ.
ກໍບໍ່
ໃຫ້ມັນນີ້ດົມໂລດເດີ.
ຢາກຂີ້ໄກ່.
ໃຫ້ມັນນີ້ດົມໂລດ. ເວົ້າພັກຄວາມ
ກໍຍ່າງໄປສະລິບສະແຫຼະເບິ່ງ ເອີ ມັນຍັງບໍ່ເບິດ.
<laughs> เพิ่นบ่ເອົານ້ຳລ້າງບໍ່ອອກ.
ກັບມືເພິ່ນເປື້ອນນີ້ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ມັກໄດ໋ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ມາ ພໍແລ້ວ.
ຖືກອ້ວກຖືກຫຍັງເຈົ້າຂອງນີ້ ໂອ້ຍ ດຽວແລ້ວແຫຼະ ໄຫ້ແລ້ວແຫຼະ.
ເບິ່ງມັນກ້ຽງແລ້ວນີ້ພໍ່ ບໍ່ໄດ້ຍອມໃສ່.
ມັນສະອາດແລ້ວ ມັນສະອາດແລ້ວ. ເອົາມາຫາພໍ່ມາ ມາຫາພໍ່ມາ.
ເອົາ ເຈົ້າລົງມານີ້ ເຈົ້າກໍຢຽບອີກນີ້.
ມາ ມາ ເອົາມາຫາພໍ່ພີ້ໄວ້.
ເອົາ ໃສ່ຍ່າງໄວ້ໃຫ້ພໍ່ ເຈົ້າໄປລ້າງ.
ມາ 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 ເອີຍ ເກັບ ເກັບ ເກັບມາໃຫ້ພໍ່ມາ ເກັບ ເກັບມາໃຫ້ພໍ່ມາ ພໍ່ເຊັດໃຫ້ມາ. ໂອ້ ແມ່ນີ້ເນາະ. ມາ ມາ ນີ້ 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 ເວລາຢຽບຂີ້ໄກ່ນະ ຖູແລ້ວນີ້ເດີ.
ມັນຊິອອກ ແຄ່ມັນຕົກຮ່ອງມານະ.
ງາມແລ້ວ ບໍ່ມີ.
ຍັງບໍ່ເອົາໄດ້ ຊິບອກໃຫ້ຫັ້ນ. ຄັນບໍ່ເຫັນຈົນກ້ຽງພຸ້ນ.
ໂອ້ຍ ງາມແທ້ໆ ກ້ຽງແລ້ວ
ກ້ຽງແລ້ວ
ກ້ຽງແລ້ວ ບໍ່ມີແລ້ວ.
ເອົາໃສ່ບາດນີ້ ໃສ່
ມາບາດນີ້ພໍ່ໃສ່ ນີ້ດິ. ເອົ້າ ແປ້ວ ເດ້ ມັນກ້ຽງແລ້ວ. ບໍ່ມີແລ້ວ ບໍ່ມີແລ້ວ.
ມາໃສ່ ຖືເກີບຂ້າງດຽວວັນນີ້
<laughs>
ເຈົ້າກໍໄປຢຽບເຕັມຕີນນີ້ແຫຼະ.
ນີ້ ເອົາມາ ມາ ມາ ພໍ່ໃສ່ມາ ເອົາມາ ມາ ໂຍນມາ. ແປ້ວ ເບິ່ງພໍ່ໃສ່ ອຶບ ໂອ້ ໃສ່ແລ້ວ ເບິ່ງ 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 ພໍ່ໃສ່ ມັນບໍ່ມີແລ້ວ.
ມັນຕິດແຕ່ກໍບໍ່ເອົາ.
ອັນຊັ້ນພໍ່ ອັນຊັ້ນພໍ່ອ້າຍນູນເດີ ເດີ ຊັ້ນພໍ່ອ້າຍນູນ. ໄປ ໄປ ແມ່ເຮັດຫຍັງ ເລັວໆ.
ຈັກຊິເລີ່ມຈາກຫຍັງກ່ອນ ປວດຫົວຊະມື້ນີ້ນະ.
ເຮັດຫຍັງ?
ຖ້ານ້ຳນຳເຈົ້າວ່າມາຈະເອົາໄປໃສ່ປາ ບໍ່ມີນ້ຳລ້າງນະ.
ເອົາແລ້ວ ກ່ອນເຮົາກໍໄດ້ ບາແລງຄ່ຳໆ ຈັ່ງປ່ອຍໃສ່ກໍໄດ້ດອກນັ້ນນະ ມັນຢູ່ໄດ້ແຫຼະ ເທົ່ານັ້ນກໍໄດ້.
ໄປຫົດຜັກກໍພໍໄດ້ບໍ່?
ໄປໃສນະ?
ເອົາໄປເອົາເກີບກ່ອນ.
ເອົາເກີບນະ ເອົາໄວ້.
ຢ້ານພໍ່ເອົານະ.
ມາໄວ້ ພໍ່ຊິອອງນີ້ຊະ. ເອົາໄວ້ ພໍ່ຊິອອງ ເອົາ.
ບໍ່ຂີ່ບໍ່ອອງພໍ່.
ເອົາມາ ມາ ພໍ່ຊິອອງ.
ນີ້ຂຶ້ນອອງພໍ່ດູ ພໍ່ໃຫ້ຂີ່ອອງຫັ້ນນະ.
ຈັບ
ຄັນໄດ້ຂຶ້ນອອງແລ້ວກໍ ເພິ່ນວ່າໄດ້.
ຈັບ
ຂຶ້ນໄປເອົານີ້ ຈີດົນນັ້ນນະ. ໂອ້ຍ ເອົາໄປລັກໃສ່ເກີບໃຫ້ພໍ່ມານີ້ໄປ ຊຸບໃສ່ຕອນຫຼິ້ນນະ. <laughs> ເຮ່ໆ ຂ້າງແນກໄດ໋ ໄລ່ກັນນະ ໄລ່ໄປນີ້ກັນນະ ໄລ່ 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 ໄດ້ ໄດ້ບໍ່ ໃສ່ໄດ້ບໍ່ລະ? ໂອ້ຍ ມ່ວນໄດ້ ໄດ້ຂີ່ອອກ.
ເອົ້າ ເອົ້າ ເອົ້າ
ສຽງເພິ່ນເວີຍ ໄດ້ຂີ່ໝູ່ເລີຍຄັກແຕ່ວັນນີ້. <laughs> ເອົາຈັບນີ້ຕົກເດີ ຈັບພໍ່ດີໆເດີ. <laughs> ໂອ້ຍ ໃສ່ຫຍັງໃສ່ຊາແທ້ພໍ່ກະ.
ຫົວສັ່ນຫົວຄອນ. ເອີ ມິນນີ້ມານັ່ງຕັ້ງຫຼິ້ນເດີລູກເດີ. <laughs> ມິນນີ້ຫຼິ້ນຢູ່ແຖວເດີ່ນນີ້ເດີ. ພາກັນຫຼິ້ນຢູ່ນີ້ເດີ. ແລ່ນ ແລ້ວກໍໜີກັບໆຢູ່ນີ້ແຫຼະ. ແລ້ວກໍຫຼິ້ນນຳເປັດນຳໄກ່ຢູ່ນີ້ແຫຼະ.
ໂອ້ ໜຶ່ງ ສອງ ໂອ້ ພໍ່ເມື່ອຍ
ພໍ່ເມື່ອຍແລ້ວ.
ມາ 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 ບັດນີ້ພໍ່ຊິຂີ່ມິນນີ້ມາ ມາ ພໍ່ຊິຂີ່ມິນນີ້.
ຂີ່ມານັ່ງຕັ້ງນະ.
ເອີ ນັ່ງຕັ້ງ ນັ່ງຕັ້ງ.
ນັ່ງຕັ້ງ
ມາ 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 ມານັ່ງຕັ້ງນີ້. ເອີ ມາ ນັ່ງຕັ້ງ. ເອີ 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 ຄັກບໍ່? ຮະ ຄັກບໍ່? ຮະ? <laughs> ຄັກເນາະ. ໂອ້ ໂອ້ ເອີ ເອີ ຄັກເນາະ. ໃສ ຫາເບິ່ງດູ ຫາເບິ່ງດູ. ຄັກບໍ່? ຫື ຄັກບໍ່? ເອີ <laughs> ນີ້ມັນຢຽບມືເດ້. ບໍ່ຂຶ້ນເດ້ ບໍ່ຂຶ້ນກະຢ່າ. ໂອ້ ໂອ້ ບໍ່ຂຶ້ນ ໜ້ອຍຕົກ ໜ້ອຍຕົກຫົວແຕກປອກ. ຢ້ານບໍ່ຕົກຫົວແຕກປອກ ຕົກຫົວແຕກປອກເນາະ. ເອົາເນາະ ບໍ່ແລ້ວກະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບ່າວຕ້າກະມີແນວຊິບອກເນາະ ຫຼືວ່າຊິເວົ້າເພີ່ມຕື່ມພີ່ນ້ອງເນາະ. ເພາະວ່າບ່າວຕ້າລົງໄປເອົາໂຕະເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ລົງໄປເອົາໂຕະຊຸດນີ້ແຫຼະ ແລ້ວກະພໍດີວ່າທາງປູ່ກັບຍ່ານ້ອງຕຸກ ລາວກໍສັ່ງຄວາມຢູ່ເນາະ ນຳບ່າວຕ້າເນາະວ່າ ເອີ ບ່າວຕ້າເອີຍເນາະ ຫຼືວ່າບອກທີມງານຢູທູບເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນຫັ້ນແຫຼະ ຖ້າວ່າໃນກໍລະນີທີ່ລົງໄປຫາລາວ ຫຼືວ່າຢາກຖ່າຍລາວນະ ແມ່ນບອກລາວກ່ອນເນາະ ຫຼືວ່າລາວໃຫ້ຢຸດໃນການແຊພີ່ນ້ອງເນາະ ແຊກ່ຽວກັບລາວໃນທາງທີ່ບໍ່ດີ ແບບວ່າໃນເຫດການທີ່ວ່າມັນເຄີຍຜ່ານມາແລ້ວນະ ເຄີຍຜິດ ເຄີຍຮ້າຍ ເຄີຍຖຽງ ເຄີຍມີຄລິບໃຊ້ວາຈາບໍ່ດີ ຫຼືວ່າໃຊ້ອາລົມເນາະ ທີ່ຜ່ານມານັ້ນ ລາວບໍ່ຢາກໃຫ້ มีการแชร์หยังต่อไป ลาวว่าเนาะ แต่ว่าเรื่องมันแล้วก็แล้วไป แต่ว่าสิมีผู้นั้นผู้นี้เอามาแชร์ เอามาจับเฮ็ดคลิปนู่นนี่นั่นนะ ลาวว่าลาวบ่อยากให้เฮ็ดเนาะ อันนี้คือลาวฝากนำบ่าวต้าพี่น้อง แต่ว่าบ่าวต้าก็บ่ได้ถ่ายคลิปถ่ายหยังดอก เท่านี้แหละพี่น้องเนาะ โอเค ซั่น ทางท่านก็คือสิได้ขอตัวจบคลิปก่อน ทางบ่าวต้าเองก็ได้ มินนี่สบายดีเด้อ สบายดี สบายดีเด้อ บ๊ายบาย บ๊ายบายพ่อ บ๊ายบาย บ๊ายบาย พ่อพาเฮ็ดได้ บ๊ายบาย บ๊ายบายดู บ๊ายบายดู บ๊ายบาย เอ้ย เขิน บ๊ายบาย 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 บ่ต้องเขิน บ่ต้องเขิน บ๊ายบาย บ๊ายบาย <laughs> โอ้ย เขินพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้อง